ชึบอีกบ่
อีกแล้ว อุ้ย ลอกเปิด
เอา ดูดูดู
บ่ใหญ่ปานใดวะ
งามอยู่ งามอยู่
มาอีกแล้วพี่น้อง ต่อเนื่อง
ชึบ นี่ มันเอาอีกล่ะ
ถืกปากปลา
อุ้ย ตกน้ำเลย โซ่แน่ โซ่แน่ แต้มนี่
สวยๆ พี่น้อง
เพิ่นเลยน้ำเพิ่นอยู่พี่น้อง ผมก็เพิ่นอยากมาอยู่ตัวนี้
มาแล้ว
ลงอีกแล้ว
โอ้ย บักโดนหนึ่งตกใจเบิด
เอาครับ คนหมาน
คือแม่นเพิ่นอึดคัก
สวัสดีครับ พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับช่องออนซอนเด้นะครับ เหยื่อเทพโชคชัยนะครับ พ้อกันครับ พ่อยอดออกคือเก่านะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ หลังจากขายของแล้วนะพี่น้องเนาะ พาแวะพาทัวร์หมายคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็พาแวะมาหมายบล็อกบ้านคุ้มคือเก่าพี่น้อง พ้อตัวหรือบ่นะครับ มื้อนี้นะครับ ขอรอลุ้นรอติดตามนะครับ หมายบล็อกบ้านคุ้มนะครับ ครับ ผมขออนุญาตนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
ขอปลาในเด้อ ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุ้ม ตัวใหญ่ๆ ตัวบิ๊กๆ จักหมู่นี่เด้อจ้า มาแล้ว
เออบ่
เออ เอาครีมมานำแน่เด้อ ได้แล้วพี่น้อง ครับ ตัวแรก มันหนาเด้อ ตัวบ่ใหญ่ปานใดซ้ำ
ออกก่อนเลยเนาะ อ่ะ กิน ชึบ อีกบ่
อีกแล้ว อุ้ย ลอกเปิด
เอา เร็วๆ เร็ว
บ่ใหญ่ปานใดวะ
งามอยู่ งามอยู่
มาอีกแล้วพี่น้อง ต่อเนื่อง โอ้ย ใครอยู่เอาครีมลงมา
นั่งดีก่อน เนี่ย บ่อยู่ซ้ำ
เออ อุ้ย เจ็บปวดเลย
เอียงบ่ เอียงปัก
โอ้ย ประหยัด
ให้ละผู้หนึ่งฝากปลดปลาเงี่ยงปักได้ มันนี่ล่ะ เอาให้ ทำไมเด็กบ่มี หาย เอ้า ปลายังมาทำสวนน้ำก้น ทึกโดด มันสิอยู่ประสูติ เอ้า มันมาเด้อ ชึบ นี่ แน่ มันเอาอีกล่ะ
ถืกปากปลา
อุ้ย ดอกงามเลย โซ่แน่ โซ่แน่ แต้มนี่
สวยๆ พี่น้อง
เท่าไหร่น้ำเพิ่นอยู่พี่น้อง ผมก็เพิ่นอยากมาอยู่ตัวนี้
พี่ยอด ไว้เอาคีบให้ข่อยแน่ มันยังถืกหม่องมันอยู่ติ
มันก็เพิ่นอยากมาบัดคุ้มอยู่ตัวนี่
เออ เหี่ยไปแต่เหี่ยลงจ้ะ กำลังสิไหลลงนี่ ได้ละเบ็ดเจ้า
พุ่นละ บุญนั่นละ เงินไปโลด ผมเห็นปลาตอดอยู่ เดี๋ยวผมไปโยนลงเทิงมันก่อน เปลี่ยนหมากเฮ็ดใหม่พอ หมากเฮ็ดมันงาม โอ้ย เปลี่ยนหมากเฮ็ดใหม่กันพี่น้อง
มาแล้
ว ลงแล้ว
โอ้ย บักโดนหนึ่งตกใจเบิด
เอาครับ คนหมาน
คือแม่นเพิ่นอึดคัก คือสิหลับ
ครับ สำหรับหมายบอกบ้านคุ้มนะพี่น้องเนาะ ปลากะบ่ค่อยเข้านะพี่น้อง กะจะพากันย้ายหมายอีกจักหมายนะพี่น้อง ซ้ำมันค่ำนะครับ กะรอติดตามนะครับ ปลาที่ได้อยู่ในนี้นะครับ ได้สี่แต้มนะครับ บอกบ้านคุ้มนะครับ ก็รอติดตามผลงานได้นะครับ ว่าจะไปหมายใดอีกนะครับ รอติดตามได้กันได้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดฝายบ้านบากนะพี่น้องเนาะ น้ำก็รู้สึกว่าจะยังงามแน่อยู่นะครับ แต่ว่าจะมีตัวหรือบ่นะครับ ขอรอลุ้นรอติดตามนะครับ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกเพิ่นโยน กำลังว่าจะตั้งกล้องนะครับ สุดยอด ใส่สวยซ้ำครับพี่น้อง เอา ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับ สำหรับหมายบ้านบากนะครับ กะบ่ผ่านนะครับ มื้อนี้นะครับ กะส่งคือแต่ตอนเพิ่นเข้ามาแต่ทีแรกๆนะครับ กะตั้งกล้องมาได้แล้วก็ได้ตัวเดียวนะครับ แต่ซึ่งมันอีกตัวเดียวนะครับ หากินบ่หมานพี่น้อง แต่ปลาห้าแต้มนะครับ มื้อนี้ ครับ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามาและเบิ่งรับชมนะครับ แล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้นะครับ ฝากติดตามให้นำนะครับ จะบ่ได้พลาดหมายเด็ดๆนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หากินบ่หมานครับมื้อนี้ ครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ